สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาปลูกต้น blueberry ลงในกระถางด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะพาทุกคนไปทำการปลูกนะคะ เราก็จะพามาดูรูปร่างลักษณะของเขาก่อนว่าเขามีรูปร่างยังไง เขามีดอกด้วยนะคะของเราดอกเขาก็จะเป็นสีขาวอมชมพูเล็กๆ น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เราก็อยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักที่มาที่ไปของต้น blueberry กันสักเล็กน้อยนะคะ blueberry นะคะเป็นพืชไม้ดอกทรงพุ่มนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ สายพันธุ์ของต้น blueberry มีหลายขนาดเลยนะคะ มีตั้งแต่สายพันธุ์ขนาดเล็ก สูงประมาณ 10 เซนจนไปถึงสายพันธุ์ขนาดใหญ่ที่อาจสูงได้ถึง 4 เมตรเลยทีเดียวละค่ะ blueberry นะคะถือว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูง และยังถือว่าเป็น antioxidant ช่วยต่อต้านสารพิษในร่างกายได้ด้วยค่ะ ค่ะลักษณะผลอ่อนๆของ blueberry นะคะก็จะมีสีเขียวจางๆนะคะ พอแก่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีลักษณะสีม่วงแดงนะคะ และเมื่อสุกก็จะมีสีน้ำเงินออกม่วงๆค่ะ รสชาติของเขานะคะก็จะมีรสหวานอมเปรี้ยวนะคะ เมื่อสุกเต็มที่ค่ะ ดูการเก็บเกี่ยวผล blueberry นะคะ ก็จะเป็นช่วงเข้าหน้าร้อนนะคะ หรือช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ยังไงก็ลองสังเกตกันดูนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาปลูก blueberry แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะเตรียมกระถางนะคะไซส์กระดังที่เห็นเลยนะคะ 47 ลิตร แล้วก็จะมีOsmocote Plus Organic Potting Mix นะคะ ดินที่ผสมมาแล้วนะคะ เราซื้อจากบันนี่ก็มีหินเล็กๆด้วยนะคะ ที่เราทำการเก็บมาจากแถวๆบ้านเราเองค่ะ ค่ะสิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ ก็ใส่หินรองก้นกระถางนะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ เราใส่ประมาณครึ่งของกระถางเลยนะคะดินที่ได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ จะเอาต้น blueberry ออกมาจากในกระถางเล็กนะคะ ก็มาดูระบบรากเขาก็ค่อนข้างแน่นนะคะ เราก็จะใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะทำการฉีกรากออกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ระบบรากของเขาเดินได้สะดวกนะคะ วิธีทำนะคะ ถ้าใครไม่กล้าทำนะคะ ก็เราแนะนำว่าไม่ต้องทำก็ได้นะคะ แต่ว่า เราเคยชินกับการฉีกรากแล้วนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ก็บี้ๆตรงข้างล่างเขานะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากเสร็จแล้วก็ลองนำมาวางดูนะคะ ลงในกระถางวางตรงกึ่งกลางนะคะ ชอบสูงต่ำประมาณไหนก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำดินนะคะมาใส่ข้างๆให้เต็มเลยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ เราก็ทำการปลูกแบบรีบๆนะคะ กลัวฝนจะตกนะคะค่ะสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก่อนที่เราจะทำการรดน้ำนะคะ เราก็จะเอา dry pine needle นะคะ หรือใบสนเล็กๆนะคะ ที่แห้งแล้วนะคะ เราไปเก็บมาจากแถวบ้านเราเองนะคะ มาโรยรอบๆต้น blueberry เพิ่มความเป็นกรดในดินสักเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในใครชื่นชอบต้น blueberry ก็อย่าลืมลองไปปลูกกันดูนะคะ